ไข้ร้อนเหมือนไฟนรก มาดูฮะดีษและวิธีแก้กันเถอะ เคยเป็นไข้แล้วรู้สึกตัวร้อนจี๋เหมือนอยู่ในเตาอบไหม ไม่แปลกเลย เพราะท่านศาสดามูฮัมหมัดได้บอกไว้ว่า ไข้เป็นส่วนหนึ่งของไอร้อนจากนรก ญะฮันนัม ดังนั้นจงทำให้มันเย็นลงด้วยน้ำ รายงานโดยอัลบุคอรีและมุสลิม คำพูดนี้ไม่ได้หมายถึงว่าเราถูกเผาจริงๆจากไฟนรกนะ แต่เป็นการเปรียบเทียบให้เห็นว่าไข้นั้นร้อนแค่ไหน จนท่านศาสดาแนะนำให้ใช้น้ำช่วยลดความร้อนลง แล้วทำไมต้องใช้น้ำ เคล็ดลับนี้ตรงกับหลักวิทยาศาสตร์เลย เมื่อเป็นไข้ ร่างกายจะร้อนขึ้นเพราะระบบภูมิคุ้มกันกำลังต่อสู้กับเชื้อโรค ถ้าร้อนเกินไป ร่างกายจะอ่อนเพลียและอาจเป็นอันตรายได้ วิธีที่ดีที่สุดคือ ดื่มน้ำเยอะๆ ช่วยให้ร่างกายไม่ขาดน้ำ อาบน้ำอุ่นหรือน้ำเย็นเล็กน้อย ลดอุณหภูมิร่างกาย ใช้ผ้าชุบน้ำเย็นเช็ดตัว ลดไข้อย่างได้ผล บทเรียนจากฮะดีษนี้ ศาสนาอิสลามใส่ใจสุขภาพ ไม่ใช่แค่เรื่องจิตใจ แต่ร่างกายก็สำคัญ การแพทย์กับศาสนาไปด้วยกันได้ วิธีลดไข้นี้เป็นที่ยอมรับทางวิทยาศาสตร์ ดูแลตัวเองและผู้อื่น ถ้าเห็นใครไม่สบาย อย่าลืมแนะนำวิธีนี้ให้เขานะ ครั้งหน้าถ้าเป็นไข้ อย่าทนร้อนเหมือนไฟนรก ลองทำตามคำแนะนำของท่านศาสดาแล้วว่าจะรู้ว่า น้ำเป็นตัวช่วยที่ดีจริงๆ